ไปได้หมดเลยนะครับ ไปหาลุง ได้หมดนะครับ แต่ผมทำไมผมไม่ทำเพราะว่า ผมไม่อยากจะให้มัน ดูแล้วมันกลายเป็น ยังไงอะ จะว่าผมถามว่าผมยังเป็นห่วงยังรักหรือยัง มีความดีความหวังดีกับลุงป้าไหมอย่างเงี้ยก็ยังห่วงยังรักยังมีความหวังดีนะครับ กล้องผมอาจจะตกนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ <coughs> ก็ยังเป็นห่วงนะครับ ยังมีความหวังดีให้สำหรับกันและกันเสมอนั่นแหละนะครับ ยังมีความหวังดีให้สำหรับกันและกันเสมอ แล้ว ไม่ใช่ว่าผมมีฝั่งมีฝ่ายอะไรเนาะนะครับที่ผมเงียบไปเนี่ย ก็คือผมก็ดูทุกอย่างแหละ ดูทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตอนนี้เนี่ย ประเด็นของลุงไม่ค่อยมีแล้วนะครับ จริงๆ ตอนนี้ประเด็นของลุงไม่ค่อยมีแล้ว มันกลายเป็นประเด็น ยูทูบเบอร์ นะครับมันเป็นกลายเป็นประเด็นของยูทูบเบอร์ รอบนอกนะครับ ยูทูบพากันตีกัน ตีกันไปตีกันมานะครับคนเดือดร้อนคือใครนะครับคนเดือดร้อนก็คือ หนุ่มป้านั่นแหละ <coughs> นะครับ เพราะว่า สร้างช่อง YouTube มานะครับสร้างช่อง YouTube ขึ้นมาก็อยากหาประเด็นเนาะ นะครับ ตอนนั้นเป็นช่วงโควิด นะครับช่วงโควิดมาใหม่ๆเลย โควิดมาใหม่ๆเนี่ย ก็มีคดีของลุงขึ้นมา พอมีคดีของลุงขึ้นมาเนี่ยพอดีพอดีพอดีเลยนะครับคือทางช่อง อมรินทร์ทีวีนะครับ ช่องอมรินทร์ทีวีเขาไป ทำข่าว แล้วก็พอดีมันมีกระแสขึ้นมานะครับ มันมีกระแสขึ้นมา แล้วช่อง ทีวีต่างๆก็เข้าไป ช่องทีวี ต่างๆเข้าไปแล้ว ตอนแรกไม่มียูทูบเบอร์นะครับ ตอนแรกไม่มียูทูบเบอร์ พอ ช่องสื่อใหญ่เข้าไป แล้วกระแสมันดี พอกระแสมันดี ก็เกิดยูทูบเบอร์ขึ้นมานะครับ เกิดยูทูบเบอร์ขึ้นมาคนเข้าไปถ่าย ไปให้กำลังใจ ตอนแรกเข้าไปให้กำลังใจลุงก่อน เข้าไปให้กำลังใจ แล้วก็ถ่าย แล้วก็ปล่อยผ่านสู่สื่อโซเชียล พอปล่อยผ่านสื่อโซเชียลแล้วมันมีกระแสไงครับมันได้รับ กระแสตอบกลับมาดีเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับเรื่องของ ลุงพลบ้านกกอกเนี่ย <laughs> นะครับ มันก็เริ่มมียูทูบเบอร์เข้าไปนะ ทยอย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 เข้าไป แล้วมันจะทำให้ถูกใจทุกคนไม่ได้นะครับ ผมก็เข้าใจในเรื่องนี้อันนี้ผมพูดเป็นกลางที่สุดแล้วนะครับ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับจะว่าจะด่าผมก็แล้วแต่ท่านเนาะแต่ผมมีจิตใจที่บริสุทธิ์ที่อยากจะ มาคุยเรื่องนี้ว่า <coughs> ที่จริงแล้วมันเกิด วุ่นวายมันเพราะอะไรนะครับที่จริงแล้วมันวุ่นวายเพราะอะไรมันไม่ใช่ของ มันไม่ได้วุ่นวายกับลุงหรอกนะครับมันวุ่นวายเพราะยูทูบเบอร์นะครับมันวุ่นวายเพราะสื่อ จริงๆนะครับ มันวุ่นวายเพราะสื่อเอง สื่อทำให้คนเข้าใจ ต่างๆนานานะครับ พอ สื่อเข้าไปเนี่ย มันก็มีหลายฝั่งเนาะนะครับมันก็แบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายกันไป กลายเป็นตีกันนะครับ ก็สร้างความเดือดร้อนนะครับ มันเป็นดาบสองคมนะครับเป็นดาบสองคม ข้อดีก็คือทำให้ ลุงเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับคนรู้จัก นะครับคนรู้จัก ใครๆช่วงนั้นใครๆก็อยากจะร่วมงานเนาะไม่ว่าจะเป็นศิลปินไม่ว่าพี่จินตลานะครับพี่ อะไรอ่ะ นักร้องหญิงลีนะครับหญิงลีศรีจุมพล พี่เพชรสารัตน์ก็แต่งเพลงให้ความจริงในใจ เนี่ยนะครับ ผมก็ยอมรับแหละนะครับก็ยอมรับว่าที่เข้าไปเนี่ย ก็คือ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการ ร่วมนะครับร่วมงานกันนะครับในการร่วมงาน ผมได้ความเมตตานะครับจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราไปเจอกันวันนั้นเป็นกฐินไปเจอกันกับลุง ก็ได้มีโอกาสที่ได้พูดคุยกัน ก็โอเคอะเคมีมันเข้ากันเนาะ ผมจะเป็นคนคล้ายๆนะครับเป็นคนคล้ายๆลุง ผมจะเป็นคนคล้ายๆลุงนะ ผมไม่ค่อยพูดหรอกนะครับ แต่บอกว่า ข้างในอ่ะมันเต็มแล้วนะครับข้างในเนี่ยเรารู้จัก ข้างในเรารู้จักหมดแหละว่าใครเป็นใครเป็นใครอะไรเป็นอะไรนะครับ เนาะนะครับ ใครเป็นใครอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็คืออยากจะ ไม่อยากจะให้ผิดใจ <laughs> นะครับไม่อยากจะให้ผิดใจใครทั้งนั้นแหละนะครับ ผมได้แค่ทำได้แค่หน้าที่ที่เป็นน้องนะครับร่วมงาน แค่นั้นนะครับเป็นน้องร่วมงานกันกับลุงได้มีโอกาสได้ร่วมผลงานเพลงนะครับกับลุงแล้วก็ได้ไปนู่นมานี่กันนะครับทำสิ่งต่างๆก็ถือว่า ในครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ร่วมงานกันนะครับส่วน ในเรื่องส่วนตัวของเขานั้นนะครับเขาจะเป็นยังไง ก็มันก็เรื่องของเขานะครับ ประเด็นดราม่าต่างๆนะครับผมไม่ขอยุ่งเกี่ยว นะครับผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวสวัสดี พี่พิมพ์ครับแอดมินนะครับพูดในช่อง ยูทูบเบอร์แต่ละช่องแต่ละช่องแล้วทำให้ FC หลงเชื่อ ว่ามันจะเกิดแบบนั้นมันจะเป็นแบบนั้น เพื่อให้คนติดตามเพื่อให้คนดู นะครับ ถ้าไม่คุยแบบนั้นถ้าไม่หาประเด็นแบบนั้นมา มันก็ไม่มีคนดู นะครับเหมือนช่องผมนี่แหละนะครับ ผมไม่คุยนะครับผมไม่พูดผมไม่ได้ พูดเรื่องประเด็นนะครับ มันก็ คุยสารทุกข์สุขดิบนะครับบอกบุญบอก อะไรไปนะครับพูดเล่นๆไปแค่นั้น <coughs>